นะคะไปถึง Gold
다음으로 박성 경 뉴 세일 즈 마 스터님의 승급 소감을 들어보겠습니다.
150 คนเลยนะคะสุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังนะคะ ความรู้สึกของ New Sales Master ท่านที่ 2 กันเลยค่ะ
안녕하십니까. 저는 이렇게 휠체어를 타고 무대에 올라왔습니다. 제 장애가 애터미 사업을 하는데 어떤 걸림돌이 되지 않는다는 것을
สวัสดีค่ะ ฉัน นะคะวันนี้ก็ขึ้นเวทีมาพร้อ มวีลแชร์นะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า
제 삶으로 보여드리고 싶은
ความพิการไม่ใช่อุปสรรคในการทำธุรกิจแต่อย่างใดค่ะ
뉴 세일즈 마스터 박성경입니다.
ดิฉัน New Sales Master ปาร์คซองจองค่ะ
아우, 와우예요. 막상 여기 올랐으니까
มันว้าวจริงๆนะคะพอได้มายืนบนเวที
정말 긴장되네요.
แห่งนี้เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่คิดอีกนะคะ
혹시 제가 중간에 막 버벅거리더라도 따뜻한 박수로 응원해 주시면 감사하겠습니다.
ค่ะถ้าเกิดฉันเนี่ยพูดติดขัดอะไรบ้างเนี่ยก็ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
저는 어려서 소아마비를 앓아서 양궁 두 다리가 다 불편합니다.
ตอนเด็กนะคะดิฉันเนี่ยก็ ป่วยเป็นโรคโปลิโอนะคะจึงทำให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยเดินได้แบบไม่ปกตินะคะก็เลยจะต้องใช้
그래서 목발과 휠체어로 살아왔고요. 하지만 저희 부모님의 무한한 사랑과
ไม้ค้ำแล้วก็วีลแชร์มาตลอดชีวิตค่ะ
희생 덕분에 평범한 학창시절 보냈고
แต่ด้วยนะคะความรักแล้วก็ความเสียสละของพ่อแม่เนี่ยจึงทำให้ฉันเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในวัยเรียนได้อย่างปกติค่ะ
결혼해서 든든한 남편과 아들도 있습니다.
ต่อมานะคะก็แต่งงานแล้วก็มีสามีแล้วก็มีลูกอีกหนึ่งคนนะคะ
저희 아들은 장교로 군 생활을 마치고 가정을 꾸렸고
ส่วน ลูกชายเนี่ยก็
지금은 제게 세상에서 가장
เป็นทหารแล้วก็ตอนนี้ก็ แต่งงานแล้วค่ะ
사랑스러운 두 손주를 안겨주었습니다.
แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยได้อุ้มหลานที่น่ารักทั้งสองคนค่ะ
몸이 불편해서 몸은 불편했지만 그냥 저는 나름 아주 평온한 삶을
แม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะคะก็สงบอยู่สะดวกสบายค่ะ
살았어요. 근데 어느 날 정말 저에게 첫 폭풍 같은 일이 벌어졌어요.
แต่ วันหนึ่งนะคะพายุลูกใหญ่นะคะก็ถาโถมเข้ามาในชีวิตค่ะ
저는 과거 한 10년 넘게 학원을 운영하며 열심히 살았습니다.
ดิฉันเนี่ยเคยนะคะเปิดเหมือนสถาบันกวดวิชาค่ะ
조그만 학원에서 시작해서 규모를 키워나갔죠.
นานกว่า 10 ปีเลยนะคะ
그런데 무리한 확장과 치열한 경쟁 때문에
แต่ด้วยการ แข่งขันที่รุนแรงแล้วก็เหมือนการขยายเหมือน
결국은 학원을 폐업하고 빚과 큰 좌절을
ขยายธุรกิจที่เกินตัวไปหน่อยนะคะจึงทำให้ฉันเนี่ยมีหนี้ที่มากมายแล้วก็ปิดสถาบันในที่สุดค่ะ
맛보게 된 일이 그 일입니다. 그쯤에 저는 애터미를 처음 만났어요. 그래서 제 마음 상태로서는 애터미를 받아들일 수 없는 상태였기 때문에
คือแล้วตอนนั้นนะคะในขณะที่ฉันเนี่ยสูญเสียอะไร ทุกอย่างไปนะ คะก็เป็นจังหวะที่ฉันได้รู้จักกับ Atomy พอดีค่ะ
아무 감흥이 없었습니다. 그렇게 시간이 흘렀고
แต่ตอนนั้นเนี่ยฉันยังปิดใจอยู่นะคะไม่ได้เปิดอะไรก็ไม่รู้สึกอะไรด้วยจนเวลา
작년 스폰서님과 연락이 닿으면서 차 한잔을 하면서
ผ่านไปนะคะ
다시 애터미 얘기를 듣게 됐습니다.
ก็ได้รับการติดต่อจากสปอน เซอร์ท่านหนึ่ง
다시 애터미 얘기를 듣는 순간
นะคะ แล้วก็ได้ยินเรื่อง Atomy อีกครั้งหนึ่งค่ะ
아닌데? 라는 생각이 들었어요.
แต่แปลกมากๆเลยนะคะ คราวนี้เนี่ย
제가 알고 있던 애터미가 아니었습니다.
ฉันฟังแล้วรู้สึกใจสั่นขึ้นมาค่ะ
애터미는 단순한 판매가 아니라
แล้วฉันก็รู้ว่า
플랫폼 비즈니스이고
Atomy เนี่ยไม่ใช่การขายสินค้าแต่มันเป็นธุรกิจ
또
แพลตฟอร์ม
시스템 소득을 만드는 시스템 사업이라는 것을 알게 된 것이죠.
แล้วก็เป็น ธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้จากระบบได้ค่ะ
저는 남편이
สามีของฉันนะคะ
건강식품 온라인 쇼핑몰을 운영한 경험이 있기 때문에
เคยมีประสบการณ์นะคะในการทำ
이 플랫폼 가치에 대해서 잘 압니다.
ธุรกิจร้านค้าออนไลน์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ
그리고 게다가 제가 학원 문 말씀드렸잖아요.
ค่ะแล้วอย่างที่ฉันบอกไปนะคะ
학원 문을 닫으면서 수입이 바로 제로가 됐던 경험이 있었기 때문에 노동소득의 그런 한계와 불안함을
ว่าฉันเนี่ยปิดสถาบันกวดวิชาไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยฉันก็จะเข้าใจดีเลยนะคะถึงความไม่แน่นอนของรายได้จากการใช้แรงงานนะคะ
너무도 잘 알고 있었습니다. 그래서 이 길이라면 나도 다시 도전할 수 있겠다라고 생각했고
ฉันก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเป็นเส้นทางนี้เนี่ยเราก็น่าจะลองได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะฉันก็เลยตัดสินใจเริ่มต้น
그렇게 애터미를 결단했습니다. 제품을 사용하면서 저의 확신은 좀 더 커졌어요.
ทำอะโทมี่ค่ะ
제가 늘 소화가 안 돼서 고생했었는데
หลังจากที่ฉันได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะความมั่นใจก็มาเลยค่ะ
애터미 파인자임과 유산균 먹으면서 정말 많이 좋아졌고
ปกติเนี่ยฉันเป็นคนที่มีปัญหาด้านการย่อย
또 이렇게 손을 많이 쓰다 보니까 늘 손가락 관절 통증이 있어서 힘들었는데
อาหารนะคะ พอหลัง จากกิน ไฟไซน์นะคะ แล้วก็โปรไบโอติกเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
터마신을 먹으면서 많은 도움을 얻게 됐죠.
แล้วก็ เรื่องการปวดข้อแขนนิ้วมือเนี่ยพอกินเทอร์มาซีนนะคะก็รู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
하지만 이렇게 저의 애터미에 대한 확신이 확실했지만 사실 현실의 벽에서는 너무 높음을
อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ดีนะคะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยนะ
알았어요. 게다가 저는 평소에 다단계에 대한 나쁜 선입견이 없었기 때문에 제 주변 사람들도 그냥 다 그런 줄 알았습니다.
คะ
그러나 아니었어요.
เหมือนส่วนตัวเนี่ยฉันไม่มี อคติเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงเลยนะคะฉันก็เลยคิดว่าคน
제가 애터미 사업을 얘기하니까
อื่นเขาก็น่าจะคิดเหมือนกับฉันนะคะแต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่เลยนะคะ
형은 평소 몸도 불편한데 그런 일을 하게 하느냐라는 말도 들었고요. 너 성공하면 그때 다시 생각해 볼게 라는 차가운 반응도 있었습니다.
ก็มีคนด่าฉันนะคะ ว่าเนี่ยพิการ
근데 더 힘들었던 건
อยู่แล้วยังจะให้พี่สะใภ้ทำงานแบบนี้อีกนะคะหรือบางคนก็บอกว่า
무관심의 시선들이었어요. 저의 열정은 곧 시험대에 올랐고
ถ้าเธอสำเร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
게다가 휠체어를 사용하는 저로서는
สายตาแบบเมินเฉยสุดๆไปเลยนะคะ
활동성의 한계가 있다 보니까 제가 사업을 본격적으로 시작하기도 전에
ด้วยความที่ฉันเนี่ยใช้วีลแชร์ นะคะบางทีการเดินทางแล้วก็ทำกิจกรรมมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นสัก
절망감이 들었습니다.
เท่าไหร่นะคะฉันก็รู้สึกท้อเหมือนกัน
하지만 저는 믿었어요.
ค่ะ
분명 나만의 길이 있을 것이다.
แต่ฉัน ก็เชื่อในใจนะคะว่ามันต้องมีทางของเราสิ
그리고 나만의 방법을 찾을 것이다. 라고 생각하고
ฉันก็เลยยึดถือ
한 걸음 한 걸음 나아갔습니다.
แนวทางของ Atomy นะคะ แล้วก็คิดว่าความดีและความซื่อสัตย์เนี่ย
그래서
เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดค่ะ
이렇게 한 걸음 나아간 지금
ฉันก็ค่อยๆนะคะก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะคะ
이 순간 세일즈 마스터가 되어 이 무대에 서게 됐습니다.
จนวันนี้นะคะฉันก็ได้ขึ้นมาเป็น New Sales Master แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
감사합니다. 이 무대에 서기까지 늘 격려해 주시고 또 응원해 주신 저희 스폰서님들
ฉันก็ ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะคะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
진심으로 감사드립니다. 여러분, 제가 휠체어를 탄다고 해서 저는 애터미 사업에 결격 사유가 있다고 생각하진 않습니다.
ทุกคนคะฉันไม่เคยคิดเลยนะคะว่าการนั่งวีลแชร์เนี่ยมันจะทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจ Atomy ได้นะคะ
더딜지언정 멈추지 않는다면 반드시 다다를 것입니다. 저는 저희 가족을, 사랑하는 가족을 위해서,
แม้ว่ามันจะช้า แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่หยุดเนี่ยยัง ไงเราก็ไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน
그리고 또 눈물 나는 대목인데 저희 지금은 요양원에 계신 저희 엄마께 꼭 성공한 딸의 모습을 보여드리기 위해서 결코 애터미 사업을 포기하지 않을 것입니다.
ฉันเนี่ยจะไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้แม่ได้
또한 감사합니다. 언젠가는 힘든 노동이 아닌
เห็นความสำเร็จของฉันให้ได้ค่ะ
시스템 소득을 우리 아이들에게 물려줄 것이고 저희 두 손주에게는 멋진 할머니의 모습을
แล้ววันหนึ่งนะคะฉันก็จะมอบรายได้จากระบบเนี่ยให้ลูกๆแทนการทำงานแบบรายได้จากแรงงานนะคะ
보여줄 것입니다. 저의 이 휠체어 바퀴는 단순한 보조도구가 아니라 제가 애터미 글로벌 사업가로 나아가게 할 성공의 바퀴가 될 것이라고 저는 믿습니다.
ฉันเชื่อว่า
애터미 사업의 꽃
วีลแชร์ของฉันเนี่ยจะกลายเป็นล้อแห่งความสำเร็จนะคะที่จะพาฉันเนี่ย
임페리얼 마스터가 되는 그날 까지 느릴 수는 있 지만
ก้าวสู่การเป็นนักธุรกิจระดับโลกค่ะ
쉼 없 이 나아 가겠습니다. 감사합니다.
ค่ะแม้จะช้าฉันจะไม่หยุดเดินอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
장애를 넘 어선 도전 과 희망 의 메시지 감사합니다.
ต้องขอขอบคุณนะคะ
휠체어는 걸림돌 이 아니라 성공의 바퀴 라는 선언이 다짐을 넘어
เรื่องราวแล้วก็ข้อความที่ น่าประทับใจมากๆนะคะจากท่าน New Sales Master ของเรานะคะ
현 실이 되기 를 응원하 겠습니다.
그럼 강희선 New Sales Master님의 승급 소감 들어보겠습니다.
ต่อไปนะคะเรามาฟังนะคะความประทับใจนะคะแล้วก็
안 녕하십 니 까? 저는 전 세 계를 누 비며
ความรู้สึกของ
애 터 미 투어 를 하 는 것 이 꿈입니다.
New Sales Master คังฮีซอนกันค่ะ
그리고 세일즈 마스 터
ผมนะคะ
강희선입 니다.
ผู้ที่มีความฝันที่จะพาทัวร์ Atomy ไปทั่วโลกค่ะ
앞 서 말씀드렸 듯 이
New Sales Master คังฮีซอนค่ะ
33년 동안 관 광버스를 운 전해 왔 습니 다.
ผมเนี่ยเป็นคนขับรถทัวร์มาประมาณ 33 ปีค่ะ
지 금도 수많은 고객님들을 모시고 있고
ตอนนี้ก็ยังขับอยู่นะคะ
네트 워크 마케 팅 사업을 하시는 분들도 수없이 모셔왔습니다.
แล้วก็
그분 들의 사업을 하자는 제안도 많이 받아 왔지 만 저 는
พานะคะนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเดินทางมามากมายค่ะ
오 직 관광버스 사업에만 전념해 왔습니다. 그 러던
แล้วผมก็มีความคิดเกี่ยวกับ
어느 날 우연히 애 터미 사업을 하 시 는
ธุรกิจด้านท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยนะคะไม่เคยสนใจด้านอื่นเลยนะคะ
사업 자분 들을 제 차에 모시게 되었습니다.
ค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้นะคะ
그 분들은 다른 고객과는 달 리
ขับรถให้กับนักธุรกิจขายตรงค่ะ
아주 따뜻한 마음으로 저에게 천사처럼 다가왔습니다. 그리고
ค่ะผมมีโอกาสได้พานักธุรกิจ
저를 이끌어 주 신
Atomy กลุ่มหนึ่งขึ้นรถนะคะชีวิตผมก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ
스폰서님 과의 인 연도 잊지 못할 기억으로 남고 있습니다. 우리 스폰서님께 진심으로 감사드립니다.
มันเป็นวันที่ผมไม่ลืมได้เลยนะคะผมเนี่ยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่คอยชี้ทางนะคะจนทำให้ผมเนี่ยขึ้นอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้ค่ะ
그런 데 말입니 다. 제가 궁금 한 게 있었 습니다. 애 터미 사 업은 교육 사업이라고 하는데
ค่ะเขาบอกว่านะคะ
과연 세미나를 어 떻게 열심히 들어 야
ธุรกิจอะโทมี่เนี่ยคือธุรกิจของการ
애터미 사업을 할 수 있 는 가 고 민 끝 에 스폰서님의 말을 듣고 한 달에 4번씩
เรียนรู้อบรมนะคะ แล้วเขาก็สอนมาเสมอนะคะว่าการเข้าสัมมนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะผมก็เลยเข้าสัมมนาเดือนละ 4 ครั้งเลยนะคะ
참여하는 세미 나에 참석하 게 되었습 니다. 제 미 래를 향 한 성장을 선택했고 저의 가정과 저희 가족과 저를 위한 선택을 했던 것입니다.
แล้วผมก็
그래 서
เลือกนะคะการเติบโตในอนาคตนะคะแล้วก็ตั้งใจทำอะโทมี่ค่ะ
도 전을 시 작했습니다. 올 3 월 중순에 애터미 회원으로 가입을 하고
เพื่อที่อยากจะให้ความมั่นคงกับครอบครัวของผมให้มากที่สุดค่ะ
꾸 준한 활 동을 하 면서 8월 상반기 세일즈 마스터에 도전을 합니다. 그리고
แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะ challenge นะคะเป็น
성 공했습니다.
Sales Master ในครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนะคะ
부족하지만 제가 꿈이 있습니다.
แม้ว่าผมอาจจะขาดเหลือไปบ้างนะคะแต่ผมก็มีความฝันค่ะ
저의 행복 한 버스에 저의 파트너님들을 가득 태우고
ผมอยากจะพา partner นะคะขึ้นรถบัสแห่งความสุขให้เต็ม
전국을 누비고 전 세계를 누비는 애터미 투어를 하는 게 저의
คันเลยนะคะแล้วก็
꿈입니다.
พาเดินอ
그래서
อกเดินทางไปทั่วโลกนะคะ
감사합니다.
แล้วก็เที่ยวกันอย่างมีความสุขค่ะ
저는 스폰서님의 말을 가장 많이 따르면서 스폰서님이 하자는 대로 여기까지 오게 되었습니다. 저의
ผมนะคะฟังคำแนะนำนะคะของสปอนเซอร์จนมาถึงวันนี้ได้ค่ะ
가족은 물론이고 집사람도 때로는 잘하는 관광버스나 하지 왜 애터미 다단계를 하느냐고 반대를 했지만 지금에 와서는 저에게 후원을 해주고 저희 가족도 저에게 힘을 내시라고 용기를 주고 있습니다. 버스 기사님들은 여기에 오시면 대부분 손님을 내려놓고 개인적인 시간을 갖거나 잠을 자곤 하죠. 그런데 저는 그 시간이 너무 아까웠습니다. 그래서 집중적으로 한 번도 빠지지 않고 세미나에 참석하고 있습니다.
ที่ผ่านมานะคะก็จะมีนะคะคนที่คอยบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ขับรถทัวร์ไปล่ะมาทำธุรกิจขายตรงทำไมแต่ผมเนี่ยไม่สนใจหรอกนะคะเวลาผมเนี่ยพานักธุรกิจมางานนะคะคนอื่นเขาก็จะใช้เวลาไปทำเรื่องส่วนตัวระหว่างที่รอลูกค้าอยู่ใช่ไหมคะแต่ผมเนี่ยไม่เป็นแบบนั้นผมมานั่งฟังสัมมนาค่ะเสียดายนะคะนั่งฟังทุกวินาทีเลยค่ะ
저에게는 또 큰 꿈이 있습니다. 이 행복 버스를 저희 파트너님들과 함께 전 세계를 누비면서 글로벌 리더로 성장하도록 열심히 뛰겠습니다. 저에게는 앞으로 제2의 인생을 설계하고 저와 같은 관광버스 기사에서 크라운 마스터로 성장하신 성공하신 박정만 크라운 마스터의 뒤를 따라서
ผมนะคะจะไม่ยอมแพ้แล้วก็จะเดินตามนะคะคุณปักจองมันนะคะที่เคยเป็นผู้
제2의 크라운 마스터가 되겠습니다. 여러분 할 수 있죠?
ขับรถทัวร์เหมือนกันนะคะที่ตอนนี้เป็น
네, 뜨거운 박수 부탁드립니다.
Crown Master แล้วนะคะผมจะทำแบบนั้นให้ได้ค่ะ
저희 스폰서님들의 저희 부족한 점을 코칭을 해주시고 항상 따뜻한 격려로 저를 이끌어 주셔서 제가
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะแม้ว่าผมเนี่ยยังไม่เก่งนะคะแต่ท่านก็คอย
바로 이 자리에 설 수 있게 되었습니다. 앞으로
coaching ให้เสมอแล้วก็คอยให้กำลังใจผมเสมอ
8년 후에는 임페리얼 마스터로 성공을 해서 꼭 꿈을 이루고 이 자리에 다시 서겠습니다.
ผมนะคะจะตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็กลายเป็น Imperial มาขึ้นบนเวทีแห่งนี้ให้ได้ค่ะ
애터미 사업은 절대 혼자 할 수 없는 사업이라는 걸 알고 있습니다.
ผมรู้ดีนะคะว่าธุรกิจอะโทมี่เนี่ยไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ
스폰서와 파트너 그리고 저와 함께 애터미 사업을 해 나간다면 곧 성공할 거라는 걸 보여드리겠습니다.
ผมจะโชว์ให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันกับผมเนี่ยทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
스폰서님과 파트너와 제가 하나가 된다면 분명 성공할 것입니다. 여러분도 도전 또 도전해서 성공하십시오.
อยากให้ทุกคนนะคะ challenge challenge แล้วก็ท้าทายตัวเองนะคะจนกว่าจะสำเร็จให้ได้ค่ะ
백만 갑도 좋아,
Go 100 ดีมาก
개만 갑도 좋아, 후속 관리 잘 하면 서
อันนี้ท่านร้องเพลงไปด้วยนะคะ ว่าจะต้อง go 100 นะคะ support partner
임 페리 얼 갈 때 까지 우리 모두 성공합시 다.
แล้วเรานะคะจะไปสำเร็จไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
예, 노래가 괜찮습니까?
เป็นไงคะเพลงเพราะไหมคะ
올 라가니까 잘 안 되네요. 마지막 으로
พอขึ้นบนเวทีรู้สึกว่าร้องไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่นะคะ
이 자 리에 는 아까 말 씀드렸듯이 저에게 관광버스를 33년 동안 잘 해왔는데 지금에 와서 다른 일을 하겠다고 해서 걱정을 많이 해준 저희 아내가 저를 축하해 주기 위해서 여기에 왔습니다. 저희 아내 나 영화 여 사에 게
ค่ะก็ภรรยาของผมนะคะเห็นผมเนี่ยที่เคยทำ
진 심으로 감사 하 고 고맙다는 인 사와 함 께
งานขับรถมา 33 ปีแล้วอยู่มาทำ Atomy เนี่ยท่าน
사랑한 다고 전하고 싶습니다. 여보 사랑 해.
ภรรยาผมก็เป็นห่วง ผมมากๆเลยว่าจะไหวไหมนะคะแต่วันนี้เนี่ย
애 터미 헤모 인 샵 샵
ภรรยาก็ได้มาให้กำลังใจผมหน้าเวทีเลยนะคะ
good shop 가 자 가자
อยากจะบอกภรรยาว่ารักมากนะคะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าลุยไปด้วยกัน
화 이 팅! 감사 합니 다.
애 터미로 인 생의 두 번째 엔진의 시동을 거시고 피곤을 뛰어넘고 이 자리까지 오셨습니다.
ค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
행 복 한 버 스에 전 세계
ค่ะท่านก็ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะขับรถนะคะ
함 께 누비겠다는 그.